ผู้ตัดสินนะครับคุณดนัย เป่าเริ่มครึ่งแรกนะครับเอยูอินเตอร์แบงค็อก จากซ้ายไปขวาก่อนนะครับวางข้ามไปหลังลายครับจังหวะนี้บอลถึงสุดเส้น แล้วให้มา อาริสยิงลูกเดียว 1-0 ครับโอ้โห ดูครับจังหวะขึ้นทางซ้ายให้อาริเซจับ แล้วยิงนี่เหมือนจะฉลับนะครับ แล้วยัดต่อมาจังหวะนี้ ชินวัฒน์ได้เปิดนะครับแล้วบอลตรงกลางโดนเคลียร์มาไม่พ้นอันตรายกดของพิคาเน่ชนเสา โอ้โหธีรยุ จ่ายออกซ้ายโอ้เพื่อนไปช่วยสกรีนได้ภาสกรได้เปิดมาจะของเอเลียสเอา นี่ครับ เอลิโจเอลคืนหลัง เดี๋ยวจังหวะนี้เอาไปพลาดหน้าประตูครับโอ้โห โดนลงโทษเลยครับชัยกรศรีทูป โอ้โหดูครับจังหวะคืนหลังของกิติพันธ์นะครับแล้วจับจังหวะนี้แล้วจะทันไหมเมื่อคิดว่าจะทันนะครับสุดท้ายเอเลียสมาขโมยได้ครับ โอ้โหนี่พลาดแบบ แล้วจังหวะวีรพงศ์กดติดเข่าโอ้โห จังหวะกาชาขึ้นมาของเสกสรรยัดมาตรงกลางแล้วเข้าซ้ายโอ้โห ลูกนี้ลูกยิงของอับราโอครับ ได้เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหจะตีลังกาฟาดของวีรพงศ์เอ้าแล้ววีรพงศ์ตีแล้วได้ประตูครับเอ้า ผู้ตัดสิน จับลำหน้าไปก่อนนะครับวีรพงศ์ มาที่วีรพงศ์โอดเพียรวีรพงศ์หลบมาหนึ่งวีรพงศ์เปิดหักมาแล้วได้ยิงเอเลียสได้ประตูครับโอ้โห พลิกใส่นำ2-1ครับจากเอเลียสครับทำคนเดียว2ประตูครับ นาทีที่67ดูครับวีรพงศ์ เปิดมาเหมือนติดแล้วนะครับ แล้วกลายมาเหมือนตั้งให้กับเอเลียสได้กดด้วยขวา บอลไปติดเซฟชัยกรแต่ว่ามันปัดไม่ออกนะครับ นี่นะครับ เอาจนได้ครับนอร์ทกรุงเทพ แล้วลูกนี้เอาผู้ตัดสินจับฟาวครับ โอ้โห ยืนอยู่มี7คนนะครับ ธนพัฒน์วสุโดนไม่เหลืองไปอีกคนหนึ่งด้วย อาฟกานนี่จะเขี่ยให้กับ ธนวิทย์แล้วธนวิทย์ยิงลูกนี้ข้ามคาน และจบเกมเลยครับ นอร์ทกรุงเทพ เปิดบ้านพลิกแซงชนะเอยูอินเตอร์แบงค็อก2-1ครับ